เดือนกุมภาพันธ์ ปีมะเมีย หรือปีม้า ถือเป็นช่วงเวลาที่พลังการเคลื่อนไหว และโอกาสใหม่เริ่มชัดเจนขึ้น หลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตเริ่มมีสัญญาณบางอย่างเปลี่ยนไป ทั้งเรื่องงาน เงิน และจังหวะโชคลาภ ต้นเดือนนี้จึงเหมาะแก่การตั้งจิตให้มั่น เตรียมใจให้พร้อม เปิดรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาอย่างมีสติและศรัทธา เดือนกุมภาพันธ์ ปีมะเมีย หรือปีม้า เตรียมรับโชคต้นเดือน ปีมะเมียหรือปีม้า ตามความเชื่อทางโหราศาสตร์ไทยและจีน เป็นปีแห่งพลัง ความขยัน ความไม่หยุดนิ่ง และการเดินหน้าอย่างกล้าหาญ เมื่อพลังของปีม้าผสานเข้ากับเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนต้นๆของปี จึงเปรียบเสมือนช่วงตั้งหลัก ตั้งต้น และวางทิศทางชีวิตใหม่อีกครั้ง พลังงานของช่วงเวลานี้เหมาะอย่างยิ่งกับการเปิดรับโชค แต่โชคในที่นี้มิใช่เพียงลาภลอยจากฟ้า หากคือผลของเหตุที่กำลังเริ่มก่อตัวอย่างเงียบๆ ในทางความเชื่อ เดือนกุมภาพันธ์มักเป็นช่วงที่ดวงดาวเริ่มเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่นิ่งขึ้น หลังจากความวุ่นวายในช่วงปลายปีที่ผ่านมา หลายคนอาจรู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆ เริ่มคลี่คลาย แม้ยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่สัญญาณเล็กๆ จะเริ่มปรากฏ เช่น โอกาสใหม่จากคนใกล้ตัว ความคิดดีๆ ที่ผุดขึ้นมาโดยไม่คาดคิด หรือการได้รับข่าวสารที่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี สิ่งเหล่านี้ถือเป็นโชคตั้งต้นที่คนมีสติจะมองเห็นก่อนใคร ปีมะเมียยังเป็นปีที่เน้นเรื่องการกระทำมากกว่าการรอคอย โชคลาภในปีนี้มักไม่ใช่โชคแบบฟลุกเพียงครั้งเดียว แต่เป็นโชคที่เกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เดือนกุมภาพันธ์จึงเปรียบเสมือนประตูบานแรก หากเราเดินผ่านด้วยความตั้งใจดี ความเพียร และความซื่อสัตย์ต่อชีวิต โชคจะค่อยๆ เปิดทางให้เองโดยไม่ต้องเร่งรัด ในมุมของธรรมะ การเตรียมรับโชคที่แท้จริง คือการเตรียมใจให้พร้อม ใจที่ฟุ้งซ่านเต็มไปด้วยความกังวลหรือความอยากมากเกินไป มักมองไม่เห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้า ตรงกันข้าม ใจที่สงบ รู้จักพอและรู้จักวาง จะเป็นใจที่รับพลังดีได้ง่าย เดือนนี้จึงเหมาะแก่การหมั่นทำบุญเล็กๆ น้อยๆ เช่น การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การกล่าวคำดี หรือแม้แต่การให้อภัย สิ่งเหล่านี้คือการปรับคลื่นพลังของตนเองให้สอดคล้องกับโชค สำหรับเรื่องการเงิน เดือนกุมภาพันธ์ปีมะเมีย มักให้โชคในลักษณะโอกาสต่อยอดมากกว่าเงินก้อนใหญ่ในทันที อาจเป็นรายได้เสริม งานพิเศษ หรือช่องทางใหม่ที่ยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่หากอดทนและทำด้วยใจจริง จะค่อยๆเติบโต กลายเป็นความมั่นคงในระยะยาว ผู้ที่ทำมาค้าขายควรเน้นความซื่อสัตย์และคุณภาพ เพราะชื่อเสียงในช่วงนี้จะนำพาโชคเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ด้านการงานเป็นช่วงที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ วางแผนหรือปรับแนวทางการทำงานให้สอดคล้องกับตัวตนมากขึ้น พลังของปีม้าสนับสนุนคนที่กล้าคิด กล้าทำ แต่ต้องไม่หุนหันพลันแล่น หากใช้สติเป็นตัวนำ ความสำเร็จจะค่อยๆ ปรากฏอย่างมั่นคง ต้นเดือนนี้อาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ทันที แต่ถือเป็นการหว่านเมล็ดที่ดีในผืนดินที่เริ่มอุดมสมบูรณ์แล้ว ในเรื่องโชคลาภตามความเชื่อ การอธิษฐานในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ควรเน้นคำขอที่ชัดเจน ไม่โลภ ไม่เกินบุญวาสนา เช่น ขอให้มีทางออก ขอให้พบโอกาสที่เหมาะสม หรือขอให้มีสติปัญญาในการตัดสินใจ เพราะเมื่อปัญญาเกิด โชคก็จะเกิดตามมาโดยธรรมชาติ การจุดธูปไหว้พระ หรือสวดมนต์ ควรทำด้วยใจสงบ ไม่เร่ง ไม่คาดหวังผลทันที สุดท้ายนี้ เดือนกุมภาพันธ์ปีมะเมีย คือช่วงเวลาของการเริ่มเดินมากกว่าการถึงเส้นชัย หากเราเข้าใจจังหวะนี้จะไม่ท้อ ไม่เร่ง และไม่เปรียบเทียบชีวิตกับใคร โชคต้นเดือนอาจมาในรูปของโอกาสเล็กๆ รอยยิ้มจากคนรอบข้าง หรือความสบายใจที่เพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณว่าชีวิตกำลังค่อยๆเดินไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง
บทสรุปปิดท้าย เตรียมใจรับโชคต้นเดือน เดือนกุมภาพันธ์ปีมะเมียมิใช่เดือนแห่งความหวัง แต่คือช่วงเวลาของการเริ่มต้นอย่างมีสติ โชคลาภในช่วงต้นเดือนอาจไม่ได้มาในรูปของสิ่งใหญ่โตทันที หากมาในรูปของโอกาส ความคิดที่ดี ผู้คนที่จริงใจ และจังหวะชีวิตที่เริ่มคลี่คลาย ผู้ใดรู้จักมอง รู้จักรับ และรู้จักวางใจให้สงบ จะเห็นหนทางก่อนใครเสมอ จงใช้ความขยันของปีม้าเป็นพลัง ใช้สติเป็นเข็มทิศ และใช้ความดีเป็นรากฐาน เมื่อใจพร้อม ชีวิตพร้อม โชคย่อมเดินเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติ ขอให้ต้นเดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง ความสบายใจ และความเจริญที่ค่อยๆ เติบโตงอกงามตลอดทั้งปี